เปลี่ยนประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจ
ผลิตรายการโดย
เรามุ่งหวังเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ภารกิจในการให้บริการด้านข่าวสาร ความรู้ สาระประโยชน์
อะไรล่ะเห็นจะทรงผมหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้คุณแม่ ป้าป้าป้า เอาทำไมร้องไห้แล้วล่ะเออน้ำตาคลอ แน่ แน่ ป้าสองยายคนหนึ่งครับดอกไม้คนหนึ่งครับ ป้าสองยายคนหนึ่งครับดอกไม้คนหนึ่งครับ คนหนึ่งคาบขี้ขมากคนหนึ่งคาบใบไม้ป่าติโต หาตึมเลยตากล้องเลยมักหลาย
แบบว่าท่านี่บางครั้งจะเงินหลายเติบ
ท่านเชิญครับ
เอาเอา
ว่าเลยจ้ะ
เอาเอา
ว่าเลยจ้ะ
ลูกหลานของไอ้หลวงตาหลวงตา
ทองตาทอง
ครับ
นี้ก็เลยจะมาร่วมบุญด้วย ได้ทำหนังสือมาแจก
พี่เสื้อฟ้า
บ่บ่บ่มีอย่างว่า
แล้ว
อ้าวไม่ใหญ่สอน อ้าวไม่ใหญ่สอน
ไม่ใหญ่สอนเจ้าของวัดอยู่แล้ว
พี่สอนก็เต็มที่
ไม่ใหญ่สอนเป็นเจ้าของวัดเหรอ
เจ้าของวัด
เจ้าของพื้นที่
ว่าพ่อพ่อพ่อใหญ่สอนเป็นเจ้าเจ้าของสร้างวัดนี้
ต้มให้เว้าได้ดิ ต้มให้เว้าได้ดิ
มีใหญ่สีก็เต็มใจเต็มที่เลยค่ะ มีใหญ่สีก็เต็มใจเต็มที่เลยค่ะ ตั้งใจตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่เริ่มสร้างค่ะ
เต็มร้อยแล้วล่ะทีเนี้ยได้โหวตแล้ว
อ้าวคุณพี่ใหญ่สีมองกล้องสิ อ้าวคุณพี่ใหญ่สีมองกล้องสิ
ก็ยินดีนะคะที่ว่าได้มาดูแล้วก็น้องที่ที่ที่อยู่ที่บ้านนี้ได้ไปทำงานรู้จักกันพามาดูแล้วเกิดเกิดศรัทธาอยากทำต่อ ก็เลยร่วมบุญมาเรื่อยๆอ่ะกว่าจะสร้างเสร็จไปถึงวันนี้ก็หลายปีอยู่จากการร่วมบุญทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นกฐินผ้าป่า ก็เติมมาทอดเรื่อยๆจนสำเร็จมาถึงทุกวันนี้นะคะและสิ่งที่ประสงค์ในวันนี้ก็คือมาเพื่อจะมาปิดทองฝังลูกนิมิต ถวายให้เป็น พุทธศาสนาไว้ให้ประชาชนเรากราบไหว้บูชาที่เป็นสิ่งสำคัญของศาสนา อยากให้สืบต่อไปนะคะ ก็ดีใจที่ได้ทำจนจากที่ได้แล้วมาหลายๆปีที่เขาคงสร้างโครงสร้างทิ้งไว้เนี่ยได้สำเร็จมาถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ในภาพที่เห็นเนี่ย
พวกเราคนทุกคน ที่มีส่วนร่วม
ทำบุญร่วมกันนะคะจะได้ร่ำรวยชีวิตจะได้ก้าวหน้า ทำบุญร่วมกับหลวงปู่ทองนะจ๊ะ
ประสบ ดีที่สุดเท่าที่ไมโรโอวัน
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานจ้ะ
ทราบข่าวจากไหนเนี่ย
จากไอ้ก็กระจายไปทั่วเลยเนาะ ดังๆอย่างนี้นะ ก็รู้หมดเลย
ก็อยู่ต่างจังหวัดครับผมอยู่ร้อยเอ็ดก็พอดีมาทำสวนอยู่ นี่แหละ นาซีนวลเนี่ย
ครับ
ก็มาวันนี้ก็คนเยอะมากเลยไม่คิดว่าคนจะมากขนาดนี้ ก็เลยจัดทำก๋วยเตี๋ยวมา ไม่พอ
ไม่พอเลย
ตามไม่ถูกอ่ะ ก็ทุกอย่างเราทำเองหมดตั้งแต่ลูกชิ้นเนื้อหมูอะไรต่างๆ
อ๋อเป็นเนื้อหมูใช่ไหม
ครับครับของเราเป็นฟาร์มหมูอ่ะอยู่บุรพาฟาร์มร้อยเอ็ด
อ๋อ
บายแล้ว
บายบายยิ้มยิ้มหน่อย
อ่ะน้องเพลงยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มยิ้มหน่อย
เป็นไงคะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เคยชิมเคยลองดูหรือยัง
เคยแล้วครับ
เคยแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยครับ
ไม่ได้ขี้เหร่เลยใช่ไหม
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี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 คำคมไหมคำว่าอร่อยเนี่ย แซ่บ
แซ่บสุดยอดครับ
เยี่ยม อร่อยไหม
น้ำกาแฟ
คาดว่าจะอร่อยไหม
มาจาก
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำ อ้ำ
คุณนางเงานอนก็เห็นแต่นะ
เนาะแปดปีที่แล้วครับโอ้
แต่ที่ผู้หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นมือสุดท้าย
ครับ ว่าว่าพี่น้องกองฝ่ายเฮาทุกคนทุกคนว่าทางไก่เล่ ในวัดในว่าเนี่ยผมมีสวนยาง ทางนาสินครสายกันยินดีต้อนรับ
นะครับจะพาไปปูศาสตร์ปูเสือ นะครับอเด็กพี่น้องเข้ากลับไปเบิ่งไปแย่งเอาเด้อนะครับ
มัน
เออ
ผัดผัดหมี่ผัดหมี่กับน้ำ
ไหนละผัดหมี่
ผัดหมี่หมดแล้วค่ะ ทำไมไม่มาถ่าย ทำบุญแล้วก็มีความสุข
บนโต๊ะโชว์บนโต๊ะไม่ใช่โชว์โต๊ะ
อยากได้โชคๆมันหมาน้ำร่ำรวย สามตัวตอนเย็นนี้
ห้าห้าสอง
อยากได้โชคๆมันหมาน้ำร่ำรวย สามตัวตอนเย็นนี้
ห้าห้าสอง โอเค one two three one two three
ท่านที่เกียรติ ที่เราไปเล่าทุกคน ที่เมื่อวานมาถึงที่เราไปเล่าทุกทุกคนครับทุกสารทิศครับหลังไหลกันบอกว่าต้องการที่สามโมงเย็นสามพัน
นะครับเออ
ที่เราไปเล่าทุกคน ในอย่างเดียวคือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานที่สงครามสีมา งวดที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลำดับที่ สี่สิบเก้า วัดนาสีนวลตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร กว้าง ยี่สิบ เมตรยาว สี่สิบ เมตรประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับประกาศทั่วไปเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตอนพิเศษ หกสิบสาม งองู วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
บ้านนาสีนวลหมู่หนึ่ง ขออนุญาตกล่าวรายงาน ในการจัดพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ในนามตัวแทนของคณะกรรมการ
กา ชาวบ้านนาสีนวล ตอนสาย
ได้อย่างถูกต้อง ตามหลักพระธรรมพระวินัยอันสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระราชรัตนโมลี เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ประธานฝ่ายสงฆ์
หัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน
สัทธายา
ความ
ไอ้ถือ
งาม
ถือขันนะ
ถือขันนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหน่อย
ถือถือพาน ความรู้สึกตอนนั้นเหรอแบบปลื้มมากเลยแหละนึกถึงแต่แบบนึกถึงแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วอะอยากให้ท่านได้
ครั้งนี้จนสำเร็จร่วมกับพี่น้อง สาธุชนทั่วไป ชาวจังหวัดมุกดาหารหรือหลายจังหวัดก็ดี
ได้รับรู้อะว่าเราได้มีโอกาสได้ทำบุญขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จนสำเร็จลุล่วง
นอกเขตกำแพงแก้วนะ
ไม่เป็นไร แต่ขอ
เชิญครับเชิญครับ
แล้วคือแบบตอนที่พระเดินทยอยเข้าในโบสถ์ไปเนี่ยโอ้
มีมีถวายเลย เนี่ย เป็น เจ้าภาพใหญ่
ร้อยปลื้มมากเลยตอนที่สวดอะพี่น้ำตาไหลเลย
ขอขอให้จึง
ไม่ใช่หนูก็ยังว่าเอ๊ะทำไมไม่เรียกชื่อพี่จิ๋มสักทีไม่รู้ว่าเขาจับยังไงก็ว่าว่าไม่รู้
ไม่เพราะเพราะว่าพระเยอะไงพี่เป็นผู้หญิงเข้าไปมันจะยากก็เลยจัดผู้ชายเข้าไปไงเออพี่เข้าใจ
เออมันคงจะน่าเกลียดเออ อย่างนั้นหนูก็ถึงว่า เดี๋ยวพี่จิ๋มหนูถึงจะว่า
ไม่ใช่ เขาเขาสัมภาษณ์อยู่หรือเปล่า
มันเดี๋ยวจะว่าทำไมไม่มีชื่อเราสักทีหนูก็
บเมน
ไม่ไม่เพราะว่าพี่พี่
ช่วงเด็ก ที่เป็นสวดพระพุทธคุณคุณ
พี่เป็นผู้หญิงด้วยไงแล้วเข้าลำบาก
เจ้าภาพเจ้า
ช่วงพระพุทธคุณพี่จิ้ม
พระเต็มเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เราจุด
พี่จิ้มต้อง
มุกดาหาร นะครับ นิมนต์ขึ้นให้ มาเยอะนั่นเอง เกินคาดนั่นเอง
ปวาสังสมโมนยาเอสายันเต สุนาโต เม สังวาสาเออุโปสังฆ ยาติสังโฆ ตังทิมังสมุหายาเอสายันเต
เจ้าภาพ เจ้าทานมาร่วมประกอบพิธี ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ขออนุโมทนาบุญ กับท่าน คุณ
ครับ ก็ก็ธรรมดาครับช่วงนี้ เอ่อ เข้า ได้บริการกันไว้ เอ่อหรือว่ามอบหมายหน้าที่ให้ผู้ใด เนาะเอ่อก็ต้องเรานี่เออ เออมอบหมายทุกอย่างเลยเออมีก็ได้ เออฉะนั้นเรา
เป็นผู้ ใจบุญสุนทาน ในการประกอบกิจทางพุทธศาสนา
เนี่ย ว่าสิไปเอาสู่เอาไปสู่หวยสู่เบอร์
มวลมหาประชาชนเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้ประชาชน
สรณังคัจฉามิ เภกเว ปุเพ อนันโน สุเต
สังสยังโส ภะคะวา นิวิทสุจริตสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวากายสุจริตสัมปันโนเนสังสยังโส โน ทิพจักขุญาณวิชาสัมปันโน อาสวะขยานวิชาสัมปันโน เน สา ทานสมาปฏิสัมปันโนตติย ชานะสมาปฏิสัมปันโนจตุทัชชาสมาปฏิ ปันโน อากาสานาจายตนะสมาปฏิสัมปันโน วิญญาณ
Action เชิญครับ คุยเลยคุยเลย ถอยหน่อยถอย
ครับครับสำหรับ
ถอยหน่อยถอยหน่อย โอเคเยี่ยมโอเค action
ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ของพี่น้องชาวพุทธเราถือว่าพี่น้องสมัครสมานสามัคคีร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็สร้างส่งเสริมพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในของชาวพุทธแล้วนั้นนะครับ แค่นี้เนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วาเนกาอันตรายาติวินาศสันตุเสสโตชยสิทธิคณา
ธุ
เมื่อสา
ธุ
เมื่อสา
ธุ
เมื่อซะ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
เปลี่ยนประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจ
ผลิตรายการโดย
เรามุ่งหวังเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ภารกิจในการให้บริการด้านข่าวสาร ความรู้ สารประโยชน์ สวัสดีครับ